ลูกเอาช่วง
ครับ
เลขหนึ่ง
โอ้โอ้ลงเอาซวงใส่แว่นปู่คำแสนดูเลยดูเลขเห็นเป็นไรพี่แนง
ใส่แว่นปู่คำเสน
ปู่คำแสนให้แว่นตาทิพย์มองเห็นเลขเลยนะเนี่ย
ครับถ้ามองจากนี้เป็น19นี่
ไหน
นี่เลขหนึ่งเนี่ยเลขหนึ่งเนี่ยเลขหนึ่งนี่เลขเก้าเนี่ย เลขเก้า ต้องมอง
กี่กระเปียกแว่นลูกเอาแว่นปู่คำแสน
เลขจริง ๆ ตัวนี้
ครับเนี่ย
ชัดมากเลย
นี่เลขหนึ่งเนี่ยนี่เลขหนึ่งเนี่ยนี่เลขหนึ่งขีดงี้เลยนี่เก้าเนี่ย
เออมันท้าเลข5ต่อ
เป็น19
เลข5 15 เลย
ถ้ามองฝั่งนู้นจะเป็นเลขหกกับเลขสาม
ใช่ถ้ามองฝั่งนู้นน่ะ
ฝั่งนู้นจะเป็นเลขหกกับเลขสาม
หนึ่งกล้องชัดมากเตอ
ชัดมากเลย
ปู่คำเสนแว่นตาทิพย์
แล้วทิพย์
แว่นตาทิพย์
มองเห็นชัดเลยเนี่ย
ไหนไหนใส่ดูสิอันนี้แว่นปู่คำแสนให้มา
ไหนมองมาสิ
แล้วตอนนี้เขามองอู้
นี่ไง
โอ้ยโกดู
โกมาก
หล่อเรงดู
ก่อน
มองเห็นเลขเลยใส่แว่นปู่คำแสนนี่ดูอีกสิเป็นไงว่าเป็นเลขอะไรเนี่ย
ตรงนี้จะเป็นเลขหนึ่งเนี่ย
เป็นเลขหนึ่ง
เนี่ยหนึ่งเนี่ยเนี่ยหนึ่งเนี่ยหนึ่ง
ติงหมดทวายลูกเอามือเวิร์ก
เนี่ย เลขหนึ่งอันนี้เลขเก้าเนี่ย เป็น19ชัดมากเลย
19หรือ7บ่ไม่ใช่79บ่7ก็ได้
แต่มองเป็นเลขหนึ่งนะเนี่ยเลขหนึ่งเนี่ย
19ก็ได้79ก็ได้
เจ็ดก็ได้
เพราะว่า
เหมือนเจ็ดเนาะ
ครับ
1กับ7มันตัวเดียวกัน1ก็ได้
ทีนี้ถ้ามองจากฝั่งนู้นตรงนี้จะเป็นเลขหกตรงนี้จะเป็นเลขสาม
ใช่
ครับลอง
ถ้ามองฝั่งนี้เป็น
ลองถอดแว่นปูมเสนดูที่มองเห็นเหมือนกันไหม
เหมือนกันเห็นก็
เหมือนกัน แต่ใส่แว่นมันชัดกว่าบ่
ชัดกว่ามองเห็น
เห็นตัวเลขชัดมากเลย
เนี่ยฝั่งนี้จะเป็นเลขหกกับเลขสามเนี่ยมาดูฝั่งนี้จะเป็นชัดมากเลย
ทางนู้นจะมองจะเป็นเลขหก
สามสามถ้ามองจากฝั่งนู้นจะเป็นเลขหนึ่งเนี่ยเลขหนึ่งเนี่ยหนึ่งหนึ่งกับเลขเก้า
อันนี้ฟื้นมา
มาถวายหลวงปู่
หลวงปู่สวง
หลวงปู่สวง
ได้แว่นใหม่
ซื้อ
เออ
งวดก่อนมันทุกมา ออก57
ทรงนี้แหละ
ตรงๆเลย
เคยออกแล้ว
สวยบาง
งวดอันนี้ครั้งที่สองทุกมาครั้งที่สองงวดแรกซื้อมา
เป็นสีฟ้าสวยเนาะ
ซื้อมาเป็น
ใช่
ซื้อมางวดก่อน
ไปยังเปียกหลดละตีจะว่ามันจะกระด้าว
400ออก57ตรงๆเลย แต่งวดนี้ก็ซื้อมาอีกรอบหนึ่งเนี่ยอันนี้เป็นรอบสอง
เป็นรอบสอง
รอบสอง แต่ฟืน
ซื้อมาสองรอบแล้ว
มาจะเป็น
แน่
แต่เผาหมดก็หมดแล้ว
8เจ็ดเลยใช่นั่นน่ะ18เนาะ
ซื้อมาเยอะ
18ไหนใน18เด็กเอาใส่แว่นปูมเสนดูสิ
รู้กี่แปะ
ไหน
ปุ่มเปียกนี่
โอ้ใส่แล้วอ๋อใส่แว่นปูมเสนอีก
ใช่18
นี่ตรงนี้4นี่8นี่1นี่นี่
โอ้18จริงๆ
นี่4เด้อนี่เด้อเลข4เด้อนี่481นี่
อันนี้
แต่หนูเห็นเป็น
แต่81เนี่ยชัดมากเลย แล้วก็เลข4ตรงเนี้ย
มันเป็นขึ้นมาเอง
ขึ้นมาเองครับขึ้นมาเอง
ไอ้ยังดอนโมก็เคยเนาะ
18อ่ะนี่แต่หนูเห็นเป็น187
18นะ
แปดชัดมาก
ขอตรงๆเลย
กระทาโอ้ยค่อยเลข
เจ๊กจริงๆจะ
ชัดเนาะ
มันมีเซนทั้งแทงนะ
โอ้
อุ้ยมันจะออกเลขนี้หรือเปล่า
ไปใส่แว่นเนี่ยเป็นกระใส่แว่นเหรอมองเห็นชัดนะ
แต่มันเห็นก่อนแล้ว
เห็นก่อนแล้ว
แต่ว่าก็ธรรมดาเนาะคนสวย
โอ้ แว่น เออ ขึ้นนะขายลอตเตอรี่นะเนี่ย
สวยตั้งนานแล้ว
นะครับ ได้แว่นปูมเซียนให้มาเนาะสาธุสาธุ ครับ
ความสวย
เนาะบังเนาะ
ครับโอ
หายปวดฟันแล้วไง
เตรียมมาสำลีแล้ว
วันนั้นปวดฟัน
ใช่หายปวดฟันแล้วเนาะ
ทางหายประบันแล้ว
หายปวดฟันแล้วก็เลยพูดได้
อันนี้ต้องซื้อมาบอกฟืนเนี่ย
ฟืนซื้อมาเยอะกว่านี้เนี่ยอันเผา4-5
แต่ แต่ว่า
วันแล้วใกล้หมดแล้วนี่
ทำไมเขาไม่มองกันเป็นเลข5บ้าง
อ๋อใส่แว่นก่อนใส่แว่นก่อนถึงจะรู้
ห้าอยู่พี่ 53
อ่ะใส่แว่นก่อน
53หรือ63
จบจากแว่นดู
ใส่แว่นใส่แว่น
จับไม่ได้เพชรอะไร
โอ้แต่ใส่แว่นตาไปแล้วมองเห็นเลขชัดแรงเด้อ
เคยในความสวย
ชัดแรงมากเลย
ชัดแรงจริงๆ
เอาว่าจะเป็นแว่นน่ะมันจะชัดกว่า
เปียแว่นโตเคยเลขเคยเลขเจี๊ยก
โอ
จริง
้
เนาะ
ๆนะ
อืม
จริงชัดมาก
ใส่แว่นไปมันจะเห็นชัดกว่าไม่ใส่แว่นเพราะว่ามันลอง
ใช่
ต่อไป
เพียกอารมณ์
แม่นบ่
เรา
เปียกมือ
จะต้องนั่ง
ใช่ใช่
เราเปียกมือเป็นหนึ่งสลัวเชียง
สมาธิใส่แว่นตาไปด้วย
โอ้ตอนนั่งสมาธิใส่แว่นตาเดี๋ยวลอยมาเลข
หลังจะไม่ใส่ตา
ใส่แว่นตาจะเห็นเลขบ่
ลอยมา
นู่จอเราเลยว่า
แต่นี่อันนี้เลขนี่ชัดแรงเด้อนี่
อืม ไหน
เลข8ชัด1 1 8น่ะ
81แต่ตรงเนี้ยเลข4
18น่ะชัด
เนี่ย4เนี่ยเลข4เนี่ยชัด
อืม
มัน
พอ
จะชัดกว่ามันจะไม่ มันจะเป็นเลข
แต่ทางเนี้ยนะมองเห็น
เลขชัดอะเนาะ
อืม
เลข
มองเห็นเลขชัดเอาเห็น
ครับ
อันเนี้ยเลข
ยอมเรามัน
อืม
5นี่
เป็นตา
พอดี
เลข
เอาเราเลข 5
5 เลข5 มอง
นี่ละ5 กบาล
เลข5น่ะชัด
5 ก็ได้
เนี่ย เลข5เนี่ย
อืมชัดเหมือนกัน
แล้วแต่คนมองเห็น
อืมห้าห้าก็ได้
แล้วแต่ใครสายตาใครสายตามัน
อ่ะ
ถ้า5115ก็ได้ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเลขตรงเนี้ยชัด
แต่ว่ารถน่ะ 1517
หนึ่ง หนึ่งแปด
481เนาะ
เอา481
นี่สี
อืม
มันทุกมา
บันทึกมา
มันทุกไปซื้อในโรงในร้านไม้
ก็งวดที่แล้วเราซื้อมาเนาะเลขรถมัน
ร้านไม้เลยบ่เนี่ย
ขับไปซื้อใน
ก็ออก 75เนาะ 57เนาะ
ที่เขาซื้อรับซื้อไม้น่ะ
ค่ะจ้า
โอ้ซื้อ
ตั
บรรทุกมาครั้งก่อนก็ออก
ที่มันออก 57 ไง
นละ 800ไปซื้อมา
อ๋อ
งวดก่อนก็ไปซื้อมางวดก่อน
ก็นั่นไงเลขรถน่ะ
เลขอะไรทะเบียนรถ
ก็นั่นน่ะ 1517เห็นไหม
ออก
1517
17
แต่มัน
อ๋ออันนี้
ก็ซื้อมางวดก่อนอันนี้รอบสอง
ก็ออก 57 ล่างเห็นไหมซื้อมางวดก่อน
อันนี้พี่แสดงว่าซื้อมาไม่ได้ดูเลย
อ๋อ
ไม่ดูเลยก็
ใช่ไหมคะ
ใส่แว่นตาปุ๊บเห็นเลย
ก็เพิ่งเห็น
ซื้อมาถึงไปซื้อ
โอ้
กลับมาถึงประมาณนี้แหละ
ใส่แว่นตาไปมองเห็นเลขชัดนะ
เย็นกว่านี้อีก
ชัดมากเลย
ใช่ชัดมาก
เอามาแล้วก็มา
อือหือ
คืนเจ้าของเขาก่อน
ตึงลง
อันนี้เจ้าของเขาบ่เนี่ย
โน่นของเขายืมเขามา
เดี๋ยวก็
หนูน่ะเดินมาดูตอนแรกอะหนูเดินมาดู
ใส่
อืม
ว่าเอ๊ะนั่นมองเห็นตัวเลข
จ้ะ
นี่ 81นี่5
บางคืนเด็กเลย 5 เมตรนะ
5
นี่ผมนี่เด็กทหารนี่มาดู
ถ้ามองอ่ะ
ฝั่งนี้จะเป็น5เลย
15ก็ได้
15ก็ได้เนาะ
ดูหลายๆมุมนะ
เนี่ยมาดู นี่ฝั่งนี้จะเป็นเลข5ชัดมากเลยบัตรมือคือหน่วย
อืมดูหลายๆมุม
เลข 5ถาเลข5เจี๊ยก
นะ ไม่รู้นี่เคย5นี่มันต้องมาดูฝั่งนี้เป็นเลข5เลยชัด
นู่นเลข
จะเป็นเลข5เลย
ดูเคียงๆงี้เนาะ
ครับ อันนี้ยกออกคนก็ได้ให้มันเกะกะมันติด
อ๋อ
ยกออกก็ได้
ในในกับในในในแล้วอ่ะ
ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
ไหนล่ะ
ให้โชคเด้อลูกเอา
ไหนพี่แนงไม่เห็นเลย
นี่ไงหนึ่งนี่เลข5
นู่นเลข5โน้ยโน่น
นี่
โอ้ฝั่งนู้นฝั่งนู้นโอ้
เลข 5 นี่เลข5 เนี่ยเนี่ยตรงนี้เนี่ย
หลวงปู่สวง ปืนลูกออกสวงจ้ะ
เนี่ยปืนส่วน
อืมฟืนสมัยหลวง
แต่งดรอย
เนี่ย
ปู่สวง
งดมุนแค่บางดักโมให้เจงหาเจ็ด
หนึ่งเนี่ยเลข1เลข 5
จ้ะ
คือมันเหมือนกับรอยอะไรเลยนะเนาะเหมือนกับเป็น
ครับ โอ้ย
ขึ้นมาเอง
ยางมันแตกด้วยเนาะงวดที่แล้วน่ะ
ขึ้นมาเองเลย
จ้ะ
ไปซื้อที
เลข่รถก็พอซื้ออยู่
บ้านนนจงหลง ไปซื้อบ้านนนจงหลงงวดนี้ไปซื้อ บ้านท่านสมิงมั้ง นั่นแหละบ้านท่านสมิงเนาะ
โอ้ถูกตลอดบ่ซื้อเยอะไหมเนี่ยราคาแพงไหม
ก็ซื้อมาทีละมันทุก ไปซื้อตามไปซื้อตันหนึ่งแต่ว่ามันทุกมาไม่ได้
มันก็
เขาคนเอาขึ้นน่ะเขาสงสารรถ
ประมาณเท่าไหร่เนี่ยตันหนึ่งเนี่ย
ตันละ 800
ตันหนึ่งกี่ขายตันละ 800 แต่ซื้อมาใส่
ตันละ 800 อ๋อ
ก็ได้มา
มาได้จริงๆก็ได้
400
หมดไป400กว่าสองรอบแล้ว
400 500 อยู่ประมาณนี้ใช้ได้อยู่ประมาณ400
อ๋อ
500
ไปซื้อโรงเรื่อยเลย
400
โรง
โรงไม้น่ะ
รับซื้อไม้
โรงรับ
ซื้อไม้โรงงาน
อืม
ที่เขารับซื้อไม้ส่งโรงงาน
ที่เขารับซื้อไม้น่ะไปขอซื้อเขาเป็นไม้ฟืนเอา
โอ้
ไม่ฟืน
ไม้ฟืนเอาอ๋อ
ก็เราไม่ได้เลือกให้เขายกใส่รถมาได้เต็มแค่ไหนก็เอาแค่นั้น
คนเขาเอารถ
ตันหนึ่ง
เทียบใส่คนเอาเทียบใส่ก็โอ๊ยพอแล้วสงสารรถแค่นั้น
บอกตันหนึ่งแต่ว่าคนใส่เขาก็ไม่ใส่ให้เยอะที่ใส่ให้
มันทุกมาไม่ได้แล้วตันหนึ่งพอรถเขาก็ดูรถเหมือนกันเขาเทียบได้เต็มที่ก็500
แค่
500 บาทงวดก่อน
400 500
นู้นไปซื้อ เกือบตันได้มา700 บาทเกือบตัน
ก็ฟืนก็ไม่
มาใส่เต็มที่เลย
งวดก่อนอะฟืนตายแต่รอบนี้ฟืนเป็นมา
ซื้อมาสามครั้งแล้วสาม
เป็นอ๋อ
ขนาดฟืนเป็นก็ไม่อยู่
ครั้ง
ครับ
เผาหมดไม่หมด
ไม่เหมือนเดิม
ลงทุนลงกู
ไม่เหมือนเดิม คือ
เขียว
มา
เขียวมาถึงก็ไม่ใช่ว่าอันนี้มาถึงก็ แบกไปเลย
ยก ขึ้นไปใส่เลย
แบกไปเลย ก็ว่ายังว่าอยู่ว่ายังว่าแบกขึ้นโดนอันใหญ่นี่ก็ต้องแบกขึ้นไม่ได้เข็นรถ
อันนี้จะแบกไปด้วยบ่นี่ใหญ่กันเนี่ย
แบกต้องแบก
แบกไหวไหมเนี่ย
ไหว
โอ้
ก็แบกไปก็เขายกให้ยกกันสองคนก็แบกขึ้นไป
โอ้ยอันนี้
ตอนนั้นก็
โอ้โห
สงสัยมันจะไม่ไหวมั้งพ่อ
ไหวไม่ไหวมันก็มัน
โอ้โหหนักเนี่ย
ถ้าใส่บาร์ได้นะ
ไม่หนักแล้ว
โอ
ใส่บาอะ
พี่เนาะ
้
โอ้หนักหนัก
ไรก็ได้
ยกหมดอันถ้ายกได้อันนี้ไม่ใช่ได้อีกหลายคนบอก
เย้ย
โอ้ย หลายคนก็
ออกคลิปนะนี่ <laughs> ไม่ตัดเลยดิ คนเดียวพอเลย <laughs> นะครับก็ พี่แนงเขาเคยขนมารอบแรกแล้วก็ถูกเลขออกทะเบียนรถ
ใช่
อันนี้ร
นั่นแหละที่
อบสามแล้วตอนนี้
ให้ 7557งวดที่แล้ว
รอบสามแล้ว
อืม
ก็มันก็คือรวมๆกันนะเลขอ่ะมัน
ครับ
เราตัดมาให้
ดักออมัวสในเวียกองเบกพ้องนะ
ยางแตกด้วย
ยางแตกด้วย
แล้วก็ถูกเลขแต่ว่าวันงวดนี้ก็เจอเลข
ก็
ครับไม่เจอ
เนี่ย
<laughs> ยังไงก็ยังเห็นเลข5เหมือนเดิม
อย่างเยเลขห้า
ไม่กลัวมันจะมา15หรือ7
15หรือ75เลขตรงกับฝันอีกเอ้า
<laughs>
หลายๆมุมเนาะ
หลายๆมุม
อะไรมุม
หลายๆมุมหลายๆทาง
รอดูแต่วันซื้อ
แต่เลขชัดมากเลย
ก็เมื่อกี้ก็พูดอยู่เนาะว่ามันยังไม่เห็นตัวเลขว่างี้
อืมอืม
งวดนี้จริงๆแล้วยังไม่เห็นตัวเลขมีแต่เลขความฝันทั้งนั้นเลย
ใน อืม
ยังไม่เห็นเลขเลย
พอมา
อันนี้ก็ประมาณ
ก็เห็นเลข 5 อยู่ที่เดียวก็เลขอยู่ตรงในรูนั่นแหละที่เห็นเลข
2-3 วัน
อื
5ชัดเนาะ
ม
จ้ะ
งวดก่อนเราก็ยังเห็นเลข7เลข6เลขอะไรบ้าง
ค่ะ
งวดนี้เห็นแค่เลข5ในรูนั้นที่เดียว
ครับ
อันนี้ซื้อมากี่วันแล้วบองเนี่ย
ซื้อมาได้2-3 วันแล้วเนาะ
ตั้งแต่หวยออกนะ
อืม
โอ้แต่
เออหวยออกเสร็จเราก็ไป
อ๋อ
แต่หวยออกตอน
ซื้อมา
แต่เอาไปเผาข้างบนนู่นน่ะ
หวยออก
แต่ไม่เห็นตัวเลขเนาะ
ครับ
ไปถอนฟันยังเนี่ยเพิ่งเห็นนี่แหละ
ไม่เห็น
เพิ่งเห็น
ไม่เห็น
ก็ลงมาเพิ่งเห็นด้วยกันนี่แหละ
ไม่เห็น
จ้ะ
ครับอ่ะพี่แนงสรุปอีกครั้งหนึ่งใส่แว่นตาปู่คำแสนดูตัวเลขอีกรอบหนึ่งอ่ะมั่นใจตัวเลขตัวไหน
ครับ ก็
มองเห็นจริงๆอ่ะ
มองได้สามมุม
เต้ใส่แว่นตา
อ่ะสามมุมอ่ะ
สามมุมถ้ามองจากฝั่งนี้จะเป็น 63
มองเห็นเลขชัดเลย เออ
63
ครับแล้วก็มองฝั่งนี้ก็จะเป็น
63
91
91
ครับถ้ามองจากนู้นก็เป็น5